สวัสดีครับ สนธยาอ่อนเจริญครับ ผู้จัดการทีมสนธยาโมดิฟายชลบุรีครับ ยาง IRC VX10 ตัวที่ผลิตมาใหม่ล่าสุด ที่ใช้งานสำหรับ รถเล็กมอเตอร์คอร์สไซเคิลคอร์สนะครับสำหรับถ้ารถมอเตอร์คอร์สก็จะใช้ในรถ 85 ซีซีหรือถ้าเป็นสี่จังหวะก็ 150 ซีซีแต่ที่นิยมกันทางภาคตะวันออกบ้านเราเนี่ยก็คือจะเอามาใส่ Super Cub บังลม เป็นที่แพร่หลายกันมากเลย คุณภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูการทดสอบจริงว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
IRC VX10 ยางวิบากสำหรับรถลุยไซส์เล็ก ยาง IRC VX10 เป็นอีกหนึ่งผลงานการพัฒนาเพื่อรถมอเตอร์ไซค์วิบากขนาดเล็ก มีความโดดเด่นเฉพาะตัว ด้วยการออกแบบลวดลายดอกยางให้มีความสวยงามทันสมัย มีขนาดและความสูงของดอกยางที่พอเหมาะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะพื้นทางวิ่งในสนามวิบาก สามารถทำความเร็วในทางตรงได้เต็มที่ รวมไปถึงการเข้าโค้งที่ทำได้ดี ได้รับการพัฒนาให้มีความเหนียวเป็นพิเศษ ประกอบกับโครงสร้างตัวยางที่มีความแข็งแกร่ง มีขนาดให้เลือกใช้มากมาย ตั้งแต่ 12 ถึง 19 นิ้วทางด้านหน้า และขนาด 10 ถึง 16 นิ้วทางด้านหลัง ยางวิบาก IRC ลุยได้มากกว่า ให้คุณสนุกได้ทุกเส้นทาง
ก็วันนี้ได้มา test ยาง VX10 นะครับ ผลิตมาเพื่อรถ 50 cc ถึง 150 cc ครับเป็นยางวิบากการทำความเร็วในทางตรง ยึดเกาะ track ได้ดี และการเข้าโค้งที่รุนแรงและดุดันก็ยึดเกาะโค้งได้ดีครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจยางวิบากครับ ผมแนะนำเลยครับ ยางตัวนี้ครับ VX10 เหมาะสำหรับรถ ไซเคิลคอร์สหรือมอเตอร์คอร์สครับ